สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ คิดเหนือกระแสนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยรองศาสตราจารย์เสรีวงษ์มณฑานะครับ ไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิดวันนี้เป็นฉบับวันอาทิตย์ที่16เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช2567อาจารย์เสรีให้ชื่อว่าอหังการพาซวย หมายความว่ายังไง เนื้อหาใจความเริ่มต้นอาจารย์เสรีบอกว่าอย่างนี้ครับ คนบางคนเนี่ย มีอำนาจเงินที่สามารถซื้อคนอื่นให้ช่วยงานของตนได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องถูกหรือว่าเรื่องผิดก็ตาม แล้วก็เคยใช้อำนาจดังกล่าวเนี่ยมาแล้วหลายครั้งหลายคราด้วยกัน ในขณะเดียวกันก็มีอำนาจรัฐสามารถที่จะสั่งให้นักการเมืองในสังกัดและบางทีก็นอกสังกัดรวมทั้ง ข้าราชการประจำให้ช่วยทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ไม่ว่าสิ่งนั้น จะเป็นเรื่องที่ถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายก็ตาม ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเรื่องที่มีจริยธรรมหรือไม่ก็ตาม โดยจะมีการตอบแทนพวกเขาเหล่านั้นด้วยการให้ตำแหน่งที่พวกเขาต้องการไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งในทางการเมืองหรือตำแหน่งของข้าราชการประจำคนที่มีอำนาจเงินเนี่ยเขาก็เชื่อว่าเงินเนี่ยซื้อคนได้ คนที่มีอำนาจทางการเมืองเขาก็เชื่อว่าการให้ตำแหน่งกับคนที่ต้องการตำแหน่งก็สามารถที่จะจูงใจให้นักการเมืองและข้าราชการประจำทำสิ่งที่เขาต้องการได้การที่คนคนหนึ่ง ใช้ทั้งอำนาจเงินและอำนาจทางการเมืองให้ได้รับการช่วยเหลือจากนักการเมืองและข้าราชการ มาหลายครั้งหลายคราเนี่ย ย่อมจะเกิดความมั่นใจขึ้นมา และย่อมจะมีความอหังการซึ่งไม่เพียงแต่ตัวเขาเท่านั้นที่อหังการ แม้แต่บรรดาลิ่วล้อของเขาเองเนี่ยก็พลอยอหังการตามไปด้วยเพราะเขาเชื่อ ว่าคนนั้นจะคุ้มหัวให้พ้นจากความผิดทั้งปวงได้การที่พวกเขาสามารถทำอะไรก็ตามที่ต้องการได้ด้วยการช่วยเหลือของนักการเมืองและข้าราชการประจำที่โลภและไม่มีจริยธรรมทั้งหลายนั้น ทำให้เขามั่นใจว่าเขาจะชนะการเลือกตั้งทุกครั้งเพราะว่าเขามีนโยบายประชานิยม ซึ่งนโยบายประชานิยมนี้ จะทำให้ประชาชนที่เห็นแก่ได้ไม่สนใจว่าโครงการประชานิยมนี้จะส่งผลกระทบในทางลบกับประเทศชาติยังไง และเขาก็มั่นใจว่าคนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนเนี่ยจะไม่สนใจเรื่องของประเทศชาติยังไงก็ต้องเลือกเขา แม้แต่การประกาศนโยบายที่ทำไม่ได้เขาก็ประกาศออกไปก่อนเพราะเขาเชื่อว่าประชาชนที่เห็นแก่ได้ทั้งหลายเหล่านั้น เหมือนกับคนตาบอดที่ไม่กลัวเสือพร้อมที่จะลงคะแนนเลือกพวกเขาโดยไม่สนใจว่าพวกเขาจะเข้ามาโกงกินทำลายชาติแต่อย่างใด การที่เขาเชื่อแบบนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าผลของการเลือกตั้งที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2544 พวกเขาได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลมาโดยตลอด มาจนบัดนี้พวกเขาก็ยังคงแสดงความอหังการไม่เลิกโดยไม่สนใจว่าใครจะแสดงความไม่พอใจกับการกระทำของพวกเขา ถึงขนาดที่กล้าพูดว่าถ้าไม่ชอบ ก็ไม่ต้องมายุ่งกันต่างคนต่างอยู่ ไอ้คำพูดแบบนี้แหละการที่พูดแบบนี้เพราะว่าเขาเชื่อ ว่าถ้าหากเขาจะทำอะไรที่ไม่ถูกต้องก็ไม่มีใครทำอะไรเขาได้นอกจากนั้นเนี่ย ถ้าหากเรื่องนั้นเป็นความผิดต้องมีการติดคุกติดตารางเขาก็ไม่กลัวเพราะว่ามีลิ่วล้อที่ช่วยให้เขาทำผิดนั้นยอมเป็นแพะรับบาปติดคุกติดตารางแทนเขา ทั้งๆที่มีตัวอย่างให้เห็นตั้งหลายกรณีแล้วแต่ก็ไม่เห็นว่าจะมีลิ่วล้อคนไหนกลัวเลย ยังคงยินดีทำตามที่เขาต้องการด้วยความเต็มใจหรือว่าลิ่วล้อเหล่านี้เนี่ยก็เป็นคนตาบอดที่ไม่กลัวเสือเหมือนกับประชาชนที่ลงคะแนนเลือกพวกเขาด้วยหวังว่าจะได้ผลประโยชน์จากโครงการประชานิยม ความโลภของพวกเขาน่าจะสูงแล้วก็เหนือกว่าความกลัวของพวกเขาเป็นแน่แท้ ในการเลือกตั้งเมื่อคราวที่แล้วเนี่ย พวกเขาอหังการมากที่กล้าประกาศนโยบายหลายๆข้อที่ทำไม่ได้ และเมื่อมีคนบอกว่าเมื่อได้เป็นรัฐบาลแล้ว ไม่ทำตามที่หาเสียงเอาไว้ คนที่เป็นผู้นำของพรรคคนหนึ่ง ก็พูดอย่างคนที่มีความอหังการและก็หน้าด้าน บอกว่ามันเป็นเพียงยุทธศาสตร์ในการหาเสียงเพื่อให้ได้คะแนนเสียงเท่านั้น เขาพูดอย่างนี้แหละครับ ไอ้นักการเมืองที่คิดแบบนี้ ไอ้นักการเมืองที่พูดแบบนี้เนี่ย ประชาชนจำนวนหนึ่งแล้วก็มากเสียด้วยก็ยังคงลงคะแนนเลือกเขาถ้าหากไม่บอกว่าเลือกเพราะเห็นแก่ได้และจะให้บอกว่าเลือกเพราะอะไรล่ะครับ ในกลุ่มของพวกเขาเนี่ยอหังการถึงขนาดกล้าพูดว่านักการเมืองที่ฝากนายตำรวจให้ได้เป็นผู้กำกับนั้นน่าจะมีคนผิดหวังหลายคน ทั้งที่การพูดเช่นนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่านักการเมืองแทรกแซงการแต่งตั้งผู้กำกับแต่ก็ไม่เห็นมีใครทำอะไรเขาได้ สื่อที่เข้าข้างเขาเงียบกริบไม่มีการตามขยี้เรื่องนี้ และแล้วเรื่องนี้ก็เงียบหายไปกับสายลม เมื่อมีนักโทษได้รับอภิสิทธิ์เหนือนักโทษคนอื่นๆนักโทษคนนี้ได้รับการปฏิบัติเป็นอย่างดี พอมีคนถามว่าทำไมถึงได้รับอภิสิทธิ์เช่นนั้น ลูกสาวก็ตอบแบบมั่นหน้ามั่นโหนก ว่าก็เป็นเพราะว่าพ่อของเธอเนี่ยเป็นเทวดา จนพ่อได้ฉายาว่าเป็นนักโทษเทวดาที่ได้รับอภิสิทธิ์ไม่ต้องติดคุกเลยแม้แต่วันเดียว แล้วก็ได้อยู่ห้องพิเศษระดับ VVIP โดยที่ไม่มีการรายงานอะไรเลย นักการเมืองและข้าราชการช่วยกันหลีกเลี่ยงการให้ข้อมูลกับประชาชนด้วยการอ้างว่าเป็นสิทธิ์ของคนไข้ที่ไม่ต้องการให้มีการแถลงข้อมูลใดๆทั้งสิ้น ความอหังการเนี่ย ยังไม่หยุด เมื่อได้รับการพักโทษ ก็ไม่ปฏิบัติตามกฎกติกาของการพักโทษยังไปโน่นไปนี่แสดงอาการเป็นคนแข็งแรงไม่เหมือนกับคนที่มีอาการเจ็บป่วยอย่างรุนแรงจนได้รับการพักโทษเพื่อให้มาอยู่กับครอบครัวในระยะสุดท้าย และไม่ว่าจะไปไหนก็จะมีบทบาทเหมือนกับเป็นผู้นำที่กำลังทำการบริหารประเทศมีทั้งการกระทำที่เหมือนกับเป็นการตรวจราชการ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของพื้นที่กล่าวรายงานให้ฟังด้วยและนอกจากนั้นเนี่ยเมื่อมีโอกาสก็จะปราศัยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเนื้อหาสาระที่พูดนั้นก็แสดงความอหังการไม่เกรงกลัวอะไรทั้งสิ้น เมื่อมีเสียงคัดค้านเรื่องการแจกเงินดิจิตอลคนหนึ่งก็ปากเสีย กล่าวหาว่าคนที่คัดค้านเนี่ยไม่เข้าใจไม่เห็นใจประชาชนที่ยากจน ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วไม่มีใครเขาคัดค้านการช่วยเหลือคนจนหรือว่ากลุ่มเปราะบาง และหนึ่งในคนที่คัดค้านก็คือผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย แล้วก็ยังมีสาวน้อยผู้ด้อยประสบการณ์และมีรอยแผลเรื่องการโกงข้อสอบเนี่ยอหังการมากที่ไปแสดงปาฐกถาบนเวทีการสัมมนาของพรรค มีการต่อว่าต่อขานผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ว่าเป็นคนที่ขวางการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศในที่สุดเนี่ยก็โดนทัวร์ลงจนไม่กล้าให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่ติดตามเรื่องนี้ ล่าสุดที่มีการพูดเรื่องการต้องคดีต่างๆรวมทั้งคดีทำผิดมาตรา112ว่าถูกยัดเยียดข้อกล่าวหาหลายข้อโดยคสช.สำหรับคดี112นั้นมีการพูดว่าคนที่ทำคดีเนี่ยถูกข่มขู่ให้ตัดสินใจฟ้องแล้วยืนยันว่าเขาเนี่ยไม่ผิด อาจจะมีการตัดต่อวิดีโออาจจะมีการแปลข่าวที่เป็นภาษาเกาหลีมาเป็นภาษาไทยผิดพลาด ทั้งที่ข้อความที่ทำให้เขาต้องคดี112เนี่ยมาจากคำพูดของตัวเองที่เป็นภาษาไทยนะครับ ส่วนจะตัดต่อหรือไม่มันสามารถเช็คได้ง่ายๆส่วนที่พูดว่าอัยการผู้ทำคดีถูกข่มขู่ให้ฟ้องเนี่ย อัยการผู้ทำคดีคนนั้นเขาก็ออกมาพูดแล้วว่าไม่มีการข่มขู่ ไม่มีการชักจูงหรือชี้นำใดๆทั้งสิ้น เมื่อเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยจะแก้ตัวอะไรได้อีกที่จะร้องขอความเป็นธรรมให้ชะลอการสั่งฟ้อง ในวันที่18มิถุนายนนี้ ทางอัยการเขาจะให้ตามที่ขอหรือเปล่าถ้าหากไม่ได้ตามที่ขอไม่ต้องไปกล่าวหาใครว่ากลั่นแกล้งนะครับ กรณีนี้เนี่ยพูดได้เต็มปากเลยว่าเป็นเรื่องของความอหังการพาซวยอย่างแท้จริง วันที่18มิถุนายนนี้จะเป็นวันที่อัยการเนี่ยนัดให้มาศาลเพื่อจะนำส่งฟ้องศาล มีคำถามกันว่าอัยการจะให้เลื่อนตามที่ร้องขอความเป็นธรรมหรือไม่ ถ้าหากว่าไม่เลื่อนเขาจะมาหรือเปล่า ถ้าหากว่ามาแล้วจะได้รับการประกันตัวหรือไม่ เขาจะยอมติดคุกไหม อาจารย์เสรีบอกว่าคงจะไม่นะ ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยเขาจะหนีหรือเปล่าล่ะอีกเพียง2 วันเอง คิดว่าน่าจะไม่หนีหรอก และถ้าหากว่าอัยการไม่เลื่อนนำตัวส่งฟ้องศาล และไม่ได้รับการประกันตัวเนี่ยก็ต้องบอกว่านี่แหละคือความอหังการพาให้ซวย ซึ่งถ้าหากว่าถ่อมตัวไม่เป็นคิดว่าจะชนะตลอดทุกเรื่องเนี่ยมันคงไม่ใช่แล้วนะ